พุ่งนหะนุ้งนหะเสร็ส,สบายดีท่านผู้ชมเอากระไฟมาใหา้น้ำได้รับแล้วจ้าได้รับกล่องของฝากจากจากเพื่อนสาวทางฝั่งไทยแต่ว่าเพื่อนไปอยู่เมืองนอก,พนอกนเพื่อนเอ้ยแล้วเพื่นกลับมาไทยแล้วเพื่อนได้ของพากมาพี่นอนเอ้ยนี่ขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยวเด้อ ขอบคุณเสี่ยวคนสวยลายคนทีซอยสื่อหอยยายแพร่นไหล่ะ,ะ,ละกะ็ซอยเงินเห็ดกัมแพงของเฮี่ยนได้สองพันบาทมึงไอเด้กพี่น้องอเยอุ่ย้ยหุบผักผุกผักมากเป็น แจ้ง่อบอ่มันแจ้งไงเด้อแดสดงจะเห็นจุดเม้นต์นะ่นแหละน่ยจะเอากระไพ่ตัวนะี้มาใส่ไหนเก็บมาฮะเก็บมาแต่ทางเอาอยู่งเน,นี่ยเก็บไว้อ้าเล็กเลมๆให้เน,นี่ยนะเาแจ้งในหนักแจ้งไปได้เยอนะหนิบุ๊มมีเหล็บนี่มีบ่ลในหันนะ เออสีดำแดงน่าสีแห่กล่องมีอะไรมาดูกันนะคะเรารุ่นอู้พี่น้องเลยวายหลับกล่องของฝากแต่โดนๆเลยพี่น้องเลยโอ้หนดใหญ่แพรน่ะหนุนใหญ่แพรมาถ่มปลาไหวเนี่หึ น้องจ้าไปเปิดกล้องก็ยัดห่อเห็ดบอดีเดยพุนนระร,นรอรุนท่านผู้ชมรุนรอรุนกล่องของฝากจากเสี่ยวทางฝั่งไทยแต่ว่าเป็นมาเยี่ยม เมืองไทยพีน่น้องเผมไม่แยบมันเกิดเมืองนอนเนาะเพคนอาศัยอยู่เมืองนอกพีน่น,น้องอยู่สายนอลืมแะไรอยู่สายนอเยอรมันบอกลืมแล้ว <t ries> <t ries> ขอบคุณระลาเด้อขอบคุณระลายเด้อเสี่ยวเด้อขอให้อยู่ดีมีเฮกิจการงานรุ่งเรืองนะปังปังโอ้โห ออแม่ <laughs> บุญกับปฎิปัป่ะในเม้มาใส่ซื้อเกิบโอ้ยมันกับของลูกสาวท่วนั้นแหละอันนี้จะเบิง้งจะเบิง้งความหลูปาดข้างแรกได้หนี่พีน่น้องปาดของดีอะได้น,นี่นะของเอ้ยสามสิบเจ็ดโคตรงามเลยแน่อื สมหอมแทบเกือบหอมหอมปาดพ่อมึงสมงามแท้แหละนี่บ่พอดีอืมตีนอีร้อยนี่กับสีเงาอุ้ยงามมาลีน่ะแต่ว่า ท่ายนยัดนะได้อยู่ราว่าตีนนะ่ะตีนเท่านะ่ะโอ้ยคอพ่ายเด้พี่น้องบอกตีนโลดตีนเท่านะ่ะมันประมาณสามเจ็ดแต่ว่าใส่นะ่ะเบอร์สามแปดมีอะไรบ้างาโอ้ยงามเด้จนเหลือมีมเนะเป็นดเดียวเดียว,วยพี่น้องเบิ่งกัน หอมหอมเสือผากันเลยขนงามเลยฮาหมูคอใส่เสือก่หมูไดนะ้เนี่ยโอ้ใส่มาได้ต้องเป็นลูกสาวตัวนี้นะงามอันนี้เสือนะงงามไปรองเลยแต่ว่าเขาใส่มาได้เป็นลูกสาวใส่ ส่งสี่ห้องลูกสาวนี่นะอืมกระทินใส่ได้อู้ทิ้งขอมเลยมีแต่แบบดีๆเลยคลองมาจากเมืองนอกพี่น้องไอ้นี่นะเป็นเก็บมาจากเมืองนอกคลองเมืองนอก,อ,อ,นอ,กอันเออถ้าตัวนี้นะใส่ได้เบิ่งแอ้มันกระหู้อ่าคือมาหอมแท้นี่ยนะ <laughs> เสือผขานี่ Mít tầm em mày ngang ngang thằng là... đây Anh đi Anh đi chỉ xảy đẩy bảo bà Tại khen nó nhảnh bột nhựa Ui mì cơ ngang ngam Bên phong bớt ยังเสื่อข้อตื่งบ่เฮยหมดมันแบบยดได้ปะแพ้มันอะดีแพ้น่ะโอ้โหลอยแขนสุน่ะป้าเสื่อซู้พี่น้องเสื่อให้สู้โมดมันให้สู่น้องมันโซ้ส ถ้าเป็นยืดยืดนะคใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเอออันนี้ก็คือใส่ได้แต่ว่าถ้ามันบบยืดกับโบคือเด้อบทรมเด้อว,ว่ามันอ้วนแห้งพี่น้องเอ้ยปีนี้นะอ้วนแห้งเสื้อผ้าก็จนแบบใส่บ่ได้เลยนะเต็มตู้อย่าหาเสื้อเก่านะแต่ว่าขันใส่บ่ได้กันเอาให้เอ,อื้อให้น้องให้ลูกให้ยร้านให้ยไฟก็ได้เช่วนว่าดูพี่น้องเอ้ยแต้นนี้ก็ใส่ได้อยู่แบบผันหัดเท่านั้นชุดเท่านี้แอลก็ได้ นี่จะตัวงามๆนะเอออันนี้อันนี้โอ้ยบอทรงจีสาได้ได้แอลซุดทัวร์นี่มีแต่ตัวงามๆเนม่ยแต่บอได้กับข้องลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะังได้กับขอบคุณหลายๆเด้อเศรษฐีเยวพอมึง แต่ส,สายเดียวมีแขนไหนเขาลงนี่เห็นอะไรวะเขาเห็นอะไรเฮ้ยน,น,น,นั่นนี่บอกนั่นนี่บอกโอ้ยมันก็เค็นอันนี้พอดีแล้วผมแพรมันมีแต่งงามๆมั้ แล้วตัวนี้ใส่ผมเป็นห่แต่เขาใส่อย่างไรปมคหู้คือกันมาเบิ่งตัวนี้ม,ม,มันนี่อะไรดูกัน ยังอันนี้อันนี้เป็นอะไรน่าโอ้โหของขวัญปีใหม่โอ้โหใส่เป็นโบดี้บั๋พี่น้องใส่เป็นโบดี้เวลาอย่างใช่บั๋นยังต่อยังอะไรเนาะ เสี่ยวเอ้ยก็ได้ยังเด้มาฝากนี่นะอันนี้น่ะสิปเป็นยาซาหัวอ,อืมคตดหอมเลยอีสหอมแท้แนี่นะแล้วต้องทามเพิ่นอีกทีว่าเป็นอีหยังนอันนี้นะยาซาหัวเบอร์สองบอกด,ด,ด,ด้ยจางดฝาดพีชโอมีแต่้องแบบดีๆรู้ๆเลยน่ะ ยังอัน hmm? อ่านเป็นตัวบีแต่ว่ามันเป็นตัวภาษาพี่เนาะอ้ออันนี้ก็หอมมันเป็นอย่างเด้ยบานอดหอมเลยนี่ต่เนี่หอมหอมพี่เนาะแม่นยังอีกเนาะอันนี้ hmm. ยังเนาะสมบัหอมแถอเด,ด้นี่เป็นแนวหอมหอมดีๆพี่น้องตรงไหนอันน่าจะบีอะไรอย่าเงี้มีตัวบีเหมือนตึบพี่น้องเลยมันปอบปากน้ำอันนี้นะ่ะสิเป็นวิตามินพี่น้องวิตามินแบบแสเน่ากินนะนะแต่ว่าดียังบวบนะสิเป็นแนวกินอันรเงี้ยนะอู้ย อันนี้หอยดมหมดเลยนะต้องดมแบบนี้น่าจะเป็นคีมทาหนาพี่น้องคีมทาหนาดีฝาหน่าสีขาวกระบาดนี้ละใส่สีงามกระบาดนี้ละ เดียวกันบอกเอออันเดียวกันอันเดียวกันนี่คล้องกันอยากขนา้เนาะเพราะว่าบริษทัทเขามันลาย่เฮดิโอ้ยบริษทัทเขาลายแล้วมันเต่งกันเดี๋ยวชิมาหอดกับลายมือเติดนาะอันนี้เป็นอะไรฟ้า <c oughs> มั้ง นำ้ำหอมเมืองนอกอืมผู้บ่าวภาสิบตะใต้นะผู้บ่าวฉันบอกหอมแท้ฮะย่างใกล้ผู้บ่าวภาษาสบว่าภาษาสเป็นลมผู้บ่าวนี่อะไระะะนี่จะตัวบีพี่น้องมันไม้ผู้บ่าวยังตัวบีเจ้ามันเอียง คือลายอย่างแเสี่ยวเอ้ยขอสิใส่เป็นบริบาะมันเด็ดคือหลายแต่เด็กอีม,มยังบานะอ่ะเป็นหลอดเป็นหลอดบานพี่นอ้องมีหลอดค่อยๆหลอดอ่ายาซักอันนี้ยาสีก้นออันนี้จะเป็นวิตามินยังได้วบวผมกับบวผมกับผิวแหละพี่นอ้อง ว่ามันอ่านบอเป็นพี่น้องขาเขาอ่านบอออกเลยออันนี้เทมซองหลอดอเห็นสองหลอดมันอ่านยังไงด้พี่น้องหอม มีหอมๆเลยแบบเป็นอะไรหอมละมุนแบบแบบคือว่าเอาเลยแหละหอมๆนะอันนี้น่าสิเป็นท่าพีว่บอกป่าเสี่ยวเอ้ยใส่เบิร์ดบาร์บาร์ใส่ได้บาร์บาร์ใส่เป็นบาร์บาร์เฮ้ยอืมจะมาหอมแทะเลบ่ซุดๆทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวต้องคามเสี่ยวก่อนได้เนาะ เสียวล่อคนรับตัวนี้มันเป็นยังอา้าทิ้ขงขังแหลที่ได้ไปมีนะมีเต่นเนวดีๆนะพี่น้องดีใจเลยได้รับของควัฟรีใหม่เนียงเกาะย่อนหลังขอบคุณหล,ยลายๆที่เสี่ยเด้อ เขาหายอยู่ด er, <mel od ic Sword> ีไม่แห้งจะเลื่อนของเมืองเดีอเสียวเด้อหายขอบครัวของเจ้ายวอยู่ดีไม่แห้งลำรวยลำรวยสวยวันสวยคืนตลอดปีตลอดไปนะขอบคุณหลายสาธุงามตัวนี้แหละงามแห้งเลยโคตรงามดีใจดีใจใส่ใส่ผมเป็นบ้านเองนี่อ๋องเลย ใช้ไม่เป็นได้มาแล้วใช้ไม่เป็นทีเนี้ยเอาไงดีล่ะเดีย๋ยวจะเอาถ่ายหุบส่งไปให้เสี่ยวเบิ่งก่อนมาได้รับเด้๋ยวดูวจะมันยังตัวมันยาบ้านเสี่ยวปอบเคยใส่เครื่องซ้ำอ่างแบบลูลาจักเถือ่อใช่เลยนำพร้อมนี่แหละสุดถีบเลยแนวมากแต่ว่าเราบบริกรใส่พออยัง เอาหอมลายแล้วค่ะเป็นภูมิแพ้เดีพี่น้องแต่พัวใส่กันยังอันนั้นแล้วเมนเป็นสื่อขวดหนึ่งพกเจ็ดสิบบาทน้ำหอมกันเลยอกเคยสื่อแพงจจกเถืออนะครับอกคอยได้ใส่ดอกน้ำหอมนะพี่น้องเอาไว้ซำมเน่เด้อจะเด้อพอกันคิดนาสบายดี โอ้โหดีใจเด้ตื่นเต้น